สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยนะครับ วันนี้บาทชุดที่ หกสิบห้า กันนะครับ Starman Tarot นะครับผมก็ by David D. Angel นะครับ Inside by the artwork he created for David Bowie รู้จัก David Bowie ไหมครับ เป็นญาติกับ David Beckham อะนะครับ ประมาณนั้นนะครับ นักเตะเนาะนักไม่ใช่เป็นนักร้องนะครับ นักร้องเพลงน่าจะโอ้โหนะครับ ใครที่เป็นแบบแฟนคลับนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ คือดูรูปร่างหน้าตากล่อง ก็คิดว่าคงจะแบบโอ้โห ฉูดฉาดแบบน่าจะแบบว่า ล็อกสะเทือนนะ ล็อกสะเทือนโลกอะไรประมาณนี้เนาะ นะครับ เมื่อวานก็พยายามจะลองหาฟังเพลงของ David Bowie ดูอยู่นะครับ เพราะว่าปกติผมเอ่อฟังเพลงพระสวดนะครับ เนาะฟังพระสวดนะครับ ฟังสายเอ็นย่านะครับ ก็สายล็อกสายพังพวกนี้ไม่ค่อยได้ฟังเท่าไหร่นะครับ เลยอาจจะไม่ค่อยอินนะครับ เลยอาจจะไม่ค่อยอินกับเอ่อศิลปินท่านนี้เนาะแต่เขาก็มีเพลงเมื่อวานก็ฟังเพลงก็มีบางเพลงที่แบบเออก็โอเคนะ คุ้นหูอยู่เนาะจะไม่เหมือนกับพวกแบบควีนหรือพวกแบบว่า อ่าใช่ไหมครับ ประมาณนั้นนะนะครับไมคงไมเคิลมาดอนงมาดอนน่านะครับ จะมาออกแบบร็อกล็อกนิดนึงเนาะถ้าถ้าพูดผิดก็ขออภัยด้วยแล้วกัน เพราะว่า <laughs> ไลน์ไปถามเพื่อนตกลงว่าคนเนี้ยเขา เออศิลปินแบบแนวร็อกใช่ไหมอะไรประมาณนี้นะครับ ดูรูปแบบของตัวนี้เขานะครับ ก็คู่มือธรรมดาทั่วๆไปมีทุกภาษานะครับ แล้วก็หมดละมีอยู่นิดเดียวเองประมาณนี้นะครับ จริงๆแล้วถ้าสมมุติว่าหน้าไพ่เนี่ยเป็นทั้งหมด เจ็ดสิบแปด ใบ ถ้าเราไม่ได้คิดอะไรมากนะครับ ถ้าเราไม่ได้คิดอะไรมาก แล้วก็เราเองเนี่ยรู้จักในเรื่องของเวทไรเดอร์อยู่แล้วนะครับ ไพ่ชุดนี้ก็ทำมาเพื่อสนองนี้นะครับ หรือว่าทำมาเพื่อที่จะเทิดทูนเน็ตไอดอลของเขานั่นแหละนะครับ ประมาณนี้เพราะว่าเน็ตไอดอลของเขา หรือว่าไม่ใช่เน็ตไอดอลก็เป็น artist idol ของเขาก็คือเนี่ยครับ David Bowie นะครับ ข้างหลังนะก็จะเป็นอะไรที่แบบว่าเงี้ยยึกยักยึกยักไปหมดเลยนะครับ แล้วก็ข้างหน้านะครับรูปไพ่ถามว่าบางไหม ก็ ผมว่าก็ก็อาดูแล้วกัน <laughs> ดูแล้วกันเนี่ยความความหนาบางของไพ่นะครับ ดูแล้วกันมันก็มีมีโอกาสได้งอได้ถ้าหมูคุณสับแบบไม่ดีนะครับ รูปแบบไพ่จะยาวนิดหนึ่งมี เจ็ดสิบแปด ใบนะครับ ประมาณนี้เลย นะครับ แล้วก็ข้างหลังเป็นสีดำแล้วก็ออกมาเป็นพิงพิงชมพูจีจาดนะครับ มันลักษณะของเขาคือน่าจะเปรี้ยวเยี่ยวราดอะนะครับ ประมาณนี้นะครับ ตัวไพ่ เจ็ดสิบแปด ใบใช้เวทไรเดอร์ธรรมดาทั่วๆไป วันนี้มาให้ดูหน้าไพ่กันนะครับ หน้าไพ่ก็ ถามว่า มันดูยุ่งเหยิงวังเวง ยุ่งเหยิงไหมคือมันดูแบบ เอ่อจะพูดว่าไงดีอะ element เขาเยอะนะ คือถ้า element เขาเยอะมากอะนะครับ แล้วก็ใช้สีสันแบบ โอ้โห ฉูดฝัดฉูดฉาดฟาดปากฟาดตานะครับ ประมาณนั้นนะครับ นี่อะไรครับ Scarecrow นะครับผม หมายเลขศูนย์นะครับ หมายเลขศูนย์มันก็คือไพ่อะไรครับ ก็คือไพ่เอ่อ The Fool นั่นเองนะครับ The Fool ของเขาก็หน้าตาออกมาแบบนี้นะครับ จะสังเกตเห็นนะอ่าเป็นการเคลือบมันอ่าประมาณนี้นะครับ รูปร่างหน้าตาไพ่คือสีสันบาดตาบาดใจอ่ะ เอางี้ละกันนะครับ แต่ละใบนะครับ Chariot นะครับ The Alien นะครับ The Alien นี่คือใบที่เท่าไหร่ ใบที่เก้าโอ้โห นะครับ ประมาณนี้เนาะ ใบที่เก้าของเขาคือใบอะไรครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับ คือถามว่าก็ เอ่อ จะบอกว่าอะไรดีอะ จะจะบอกว่าชื่นชอบหรือไม่ชื่นชอบดี เออ <laughs> จะบอกว่าชื่นชอบหรือไม่ชื่นชอบดี คือ ไม่ได้ตามศิลปินคนนี้นะครับ Hermit ครับ The Alien เบอร์เก้านะครับ Wheel of Life Justice มีไพ่อะไรที่แปลกๆบ้าง เออ มาดูกัน เออเพิ่งใช้ไปครั้งเดียวอะแต่ว่าก็ก็สะสมนะ แล้วก็รูปแบบของเขาเองเนี่ย เวลาที่เขาพิมพ์ออกมาเนี่ยเขาพิมพ์ออกมาทั้งหมดมี สอง ชุดด้วยกันนะครับ นี่คือชุดที่เป็นชุดเล็กนะ จะมีอันนึงคือชุดใหญ่ แล้วก็เป็นกล่องใหญ่ๆเลย แล้วคู่มือน่าจะใหญ่กว่านี้นะครับ อันนั้นก็น่าจะพันกว่า อันนี้น่าจะไม่ถึงพันอะประมาณนี้นะครับ เพราะว่าคือพอพอมองเห็นแนวแนวหน้าไพ่อะบางคนอาจจะแบบว่าอินกับมันแบบว่าโอ้โห ฟ้าฝงฟ้าผ่าเปี้ยงป้าง ดูแบบว่ากระหึ่มเนาะ <laughs> ประมาณนั้น แต่สำหรับผมก็คือแบบว่า เออ จะว่าไงดีวะ <laughs> ถามผมผมว่าเลอะเทอะนะไม่รู้นะ เดี๋ยวเขาจะมาด่าเอานะครับ ว่าคุณไปวิจารณ์เขาได้ยังไงนะครับ คุณไม่ได้เข้าถึงความเป็นล็อก ความเป็นพังหรือความเป็นอะไร rhythm ของคุณนะครับ เออนะครับ แต่ผมว่า คือ มันดูรกอะ ไม่รู้นะ ไม่รู้นะครับ คนคนอื่นอาจจะชอบก็ได้นะครับ ผมอาจจะแบบว่าดูแบบ แบบโอ้โหดูแบบ ดูมัน dark dark นิดนึงเหมือนกันนะ ดูมันแบบ dark dark นะ คือเขาพยายามจะทำให้แบบว่าไพ่ออกมาดูมีสีสันนะครับ ดูมีสีสันแล้วดูเป็น คือเป็นแนวของเขาเลยไง ถึงเขาบอกว่าเขาทำเพื่อ David Bowie ไงนะครับผม แต่ผมชอบเดวิดแบ็คแฮมมากกว่า <laughs> เนาะ สไปเกิร์ลก็ได้ อ่ะ เอ็นยาก็ได้ อืม เนาะ ซองเงียรู้จักไหมครับ เออ มาดอนน่าอ่ะ นะครับ ดูหน้าไพ่กันละกัน วันนี้บรรยายไม่ถูกอ่ะ คือ มันลึกล้ำอ่ะ คือถามว่ามันมีอะไรให้หาเยอะนะครับ มันมีอะไรให้หาเยอะ มันขึ้นอยู่กับคำถามที่คุณจะถามเขาในเนี้ยนะครับ แต่เขาก็ยังคงใช้ Weight Rider อยู่เห็นไหมครับ ก็คือการ balance ของสองเหรียญอยู่เหมือนเดิมนะครับ The World นะครับ ก็ยังเป็น The World ของเขาอยู่เหมือนเดิม เพียงแต่ว่า Element เขาโอ้โห สีสันเขาคือแบบว่ามันสะพรึงอ่ะ มันสะพรึงอ่ะอ่านี่ The Star ของเขาก็เป็นตัว DavidBowie เนี่ยแหละนะครับ ประมาณนี้เลยเนาะ เพราะฉะนั้นมันมันดูแบบ มันดูแบบอลังการอ่ะ แต่ว่าพอ พอมันเป็น element บางคนอาจจะบอกว่า ไพ่เยอะไพ่มันเยอะไปเปล่าอะไรเงี้ยมันแต่ผมว่าคนสร้างออกมาเขาก็ทำสวยนะ ถ้าในแง่ของเอ่อกราฟงกราฟิกออกมาเนี่ยนะครับ คือมันก็ดูแบบ เออใบนี้สวยเว้ย The Hangman นะครับ อ่าเห็นไหมครับ ประมาณนี้นะ คือคือเขาก็มีไพ่เขาสวยอะแต่ทีนี้แบบว่าบางคนจะไม่ชอบแนวแบบโอ้โหดูแบบ เดี๋ยวฟ้าผ่าเดี๋ยวเปี้ยงป้างนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะกลายเป็นแบบว่าอะไรเยอะแยะไปหมด element แบบแล้วไม่รู้จะเอาอะไรไปทำนายอะไรประมาณนี้นะครับ บางคนอาจจะคิดแบบนี้ก็ได้ นะครับ ก็เลยอาจจะแบบว่ามองว่าไพ่ใบนี้ถามว่า สำเร็จไหม อืมไม่รู้อะ ได้รับความนิยมไหมไม่รู้อะแต่อาจจะเป็นแบบสาวกของเดวิดอะอาจจะ อาจจะซื้อไปอะประมาณนี้นะครับ ดูนะครับให้ดูไปเรื่อยๆละกันนะครับเพราะผมบรรยายไม่ถูกนะครับบรรยายไม่ถูกคือมันดูแบบว่า aggressive อะ ความ aggressive ก็มีอันที่หนึ่งนะครับแล้วก็ความความแบบว่า more more of the movement more of the element อะนะครับประมาณนี้นะครับมันดู มันดูแบบ นะครับหก pentacle หกเหรียญ นะครับ ประมาณนี้สี่ Wands นะครับความมั่นคง คือ <laughs> อ่ะคุณลองตอบมาสิครับว่าคุณมองเห็นไพ่นี้แล้วคุณรู้สึกยังไงเออมันแบบว่า สี่ pentacle สี่เหรียญลู่ทางทำมาหากิน นะครับ The Sun อ่ะ The Sun โอเคแหละพอรู้ว่าคือแบบสวยไหมสวย สวยไหมสวยคือแบบโอ้โห ฟาดฟาดแบบสายฟ้าฟาดพลับพลับพลับเลยอะนะครับแต่ สี่ครับอ่ะ ไม่พึงพอใจในสิ่งที่ตัวเองมี แต่คือแบบที่เหลือคือแบบโอ้โห เนาะแปดดาบอ่านี่คือแบบว่าไปไหนไม่รอดก็เลยนอนอยู่ในโรงอะไรประมาณนี้นะครับ Seven of Cups นะครับอ่าเดี๋ยวใบต่อไปหลังจาก Prince of Cups ถามลุงข้างบ้านอีกละ <laughs> วันนี้เรามากับลุงข้างบ้านถามลุงข้างบ้านเป็นยังไงอ่าลุง <laughs> ไม่ได้เรียงไพ่นะ ลุงข้างบ้านสามดาบอ่ะเออ ลุงข้างบ้านรู้สึกสามดาบตอนนี้ลุงน่าจะ ลุงลุงเศร้าหรือว่าคนอื่นเศร้าก็ไม่รู้นะครับคือลุงข้างบ้านถามเรื่องลุงข้างบ้านสามดาบนี่คือสุโศกเศร้าแบบโอ้โหหัวใจโดนฟันใช่ไหมประมาณนี้นี่คือแบบว่าถือนกอินทรีเพื่อนำทางข้างล่างนี่คือแบบว่านั่งแบบว่าขอทานอะไรตายอยากป่ะหรือว่าเป็นคนที่แบบว่ากำลังเพ้นสีบนกำแพงเนาะเป็นพวกศิลปิน art เอ่อ street art อะไรประมาณนี้แล้วก็มา paint paint สีรูปเนี่ยบนกำแพงนะครับแล้วก็มีอิสรภาพถือขนนกออกมาหัวใจอยู่ตรงกลางอะไรประมาณนี้นะครับทีเนี้ยถามว่าโอ้โห แล้วถามว่า มีเครื่องหมายเท่ากับอีกเออเอ้ยไม่ใช่เครื่องหมายเท่ากับเครื่องหมายคำถามอีกว่าอะไรเหรออะไรยังไงเหรอแล้วมีดาบวางไว้อยู่คือถามว่าภาพสวยไหมถ้ามองเป็นศิลปะผมว่าสวยนะ เออแต่พอมาตีความปุ๊บเรา เราอาจจะตีความได้เยอะแยะมากมายนะครับแต่ว่าอ่ะโอเคใช้เวทไรเดอร์นี่แหละเรื่องของความเสียใจความทุกข์ใจการถูกแทงแทงหัวใจสามดาบนะครับเขาก็เลยเหมือนกับว่า อาจจะเป็นได้ว่าเขาอดอะไรตายอยากนั่งทำทำอยู่เขารู้สึกว่าเขาไม่มีทางไปเขาไม่รู้ว่าเขาจะวาดรูปต่อไปยังไงหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับเป็นไปได้ไหมหรือว่าข้างหลังเนี่ยคือรูปหัวคนแล้วมีรูปเพชรมีรูปแสงสว่าง มีรูปของกำแพงที่แตกออกมานะครับก็อาจจะตีความว่ามันคือกำแพงที่แตกออกมาแต่ว่าเป็นความคิดของคนคนหนึ่งที่อยู่ข้างล่างอยู่แล้วมีแสงสว่างด้วยเขาบอกความทุกข์โศกเศร้าอาจจะ เดี๋ยวมันก็ละลายหายไปเองอย่าไปคิดมากกับมันวันรุ่งขึ้นวันดีๆอาจจะกำลังมีเข้ามาแต่มันก็ต้องทลายกำแพงตรงนี้ออกไปก่อนนะครับแต่เขาก็ยังมีคำถามมาเก็บคำถามตรงนี้ไว้อีกว่าเหรอ เป็นอย่างนั้นเหรอแล้วก็มีมีมือมาแปะไว้ตรงนี้อีกคือ element มันเยอะอะ element มันเยอะมากจนแบบว่าบางที เออนะครับ ลุงข้างบ้านคิดยังไงลุงข้างบ้านก็ เอามือแปะเอาไว้ <laughs> ลุงบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เนาะ ฉันจะทำตามสัญญาขอเวลาอีกไม่นานเออประมาณนั้นนะ <laughs> ประมาณนั้นนะครับผมอ่ะเหลืออีกสองใบใบต่อไปถามว่าโควิดจะเป็นยังไงเออนะครับนี่แปดวันหลังจากแปดวันถามว่าโควิดพรุ่งนี้จะเป็นยังไง อ้ยะโอ้โห นี่ไม่ได้เลี่ยงไพ่นะ นี่ไม่ได้เลี่ยงไพ่นะ แสดงว่า ความแม่นของคนอ่านเนาะ เฮ้ย คือแบบถามว่าโควิดพรุ่งนี้จะเป็นยังไง The Death ขึ้นมาอย่างเงี้ย นะครับ The Death คือ ความตายที่สวยงามอ่ะ ดูเด็คือถ้าใบนี้มันคือความตายที่สวยงามอ่ะนะครับ มีดอกกล้วยไม้นะครับ มีรูปเหมือนหัวคนวิญญาณ มีผู้หญิงอ่ะซาตาน นะครับ มีโครงกระดูก โอ้โห คือเห็นปุ๊บ คือดูข้างล่างก่อนเลย ถามว่าโควิดพรุ่งนี้เป็นยังไง ตายเยอะแหละ คงตายเยอะแหละ แล้วเป็นความตายที่สวยงามประมาณเนี้ยนะครับ อืม เนาะคือไพ่ตอบตรงๆเลย ตายแน่ๆ มีตายเยอะแหละ ประมาณเนี้ยนะครับ The Wheel of the Fortune ผมไม่ได้เรียงไพ่นะครับ เพราะฉะนั้นผมอยากจะถามอะไรผมก็ถามนะครับ นี่ก็จะเป็นเป็นอะไรอีกอย่างหนึ่งที่แบบว่าคนที่ เอ่อเรียนรู้เรื่องของไพ่หรือว่าคนที่เป็นนักทำนายเนาะอาจจะเป็นจังหวะเวลา ว่าเอ๊ะทำไมเหมือนกับมีอะไรมาบอกเราว่าเนี่ยเดี๋ยวผมขอใบต่อไปนะอะไรประมาณนี้นะครับเนาะมันมันถึงบอกว่าเวลาที่เราดูไลฟ์สดของคนที่เขาเปิดไพ่ให้เราเอ๊ะทำไมเขาแม่นใช่ไหมเราถามปัญหาเข้าไปแล้วเขาก็เปิดไพ่ให้เราเนี่ยปรากฏว่าเฮ้ยมันสื่อสารมันแม่นได้เนาะอันนี้มันก็เป็นเรื่องที่แบบว่าเออไม่มีใครรู้เหมือนกันว่ามันคืออะไรนะครับทำไมมันถึงบอกว่าไพ่มันสื่อสารกับเราได้นะครับประมาณนี้นะครับอ่าใบต่อไปเกี่ยวกับเรื่องของความรักเดี๋ยวเราต้องถามในเชิงของความรักหลังจากเจ็ดดาบดูนะครับความรักเป็นยังไง อืมความรักเป็นแปดถ้วยนะครับหาแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์นะครับเพราะแปลว่าตอนนี้คือแบบว่าก็ยังคิดอะไรไม่ออกอืมอะไรเงี้ยนะครับแปดถ้วยก็อาจจะแบบว่าเรื่องเก่าๆที่เคยติดเอาไว้อยู่นะครับอันนี้คือเรื่องอะไรเป็นถ้วยถ้วยที่ถูกมัดเอาไว้ถูกกรอบเอาไว้นั่นคือรักครั้งเก่าอาจจะแบบว่าครั้งรักเก่ามันถูกถูกสตาฟถูกทำให้แบบว่าถูกปิดกั้นเนาะถึงเวลาก็เตรียมหารักใหม่ดีกว่าอะไรประมาณนี้แล้วดูเส้นสายของเขาคือ คือ ถ้าถามว่าบางคนอาจจะบอกมันมีความมั่วเยอะอ่ะมันมีความมั่วของ คือ จะพูดว่าไงดีอ่ะอืม element มันเยอะอ่ะ มันเยอะแล้วบางทีแบบว่าเอ๊ะ หรือว่าต้องหรือเราต้องไปอ่านคู่มือของเขาเออนะครับเพราะฉะนั้นอย่างการเออเขาเรียกว่ารีวิวไพ่ของผมเองเนี่ยผมก็อาจจะบอกว่าบางชุดเองเนี่ยดีบางชุดคือคุณต้องไปหาวิธีการอ่านเข้าใจมันนะครับแต่จริงๆอ่ะผมเข้าใจแหละนะครับไม่มีปัญหาหรอกในเรื่องของการอ่านนะครับแต่ว่าอย่างไพ่ชุดนี้เองเนี่ยถามว่าเขาเยอะไหมเขาก็เยอะอยู่นะครับเขาก็เยอะอยู่ในเรื่องของ element นะครับ I seek answer นะครับอ่ะ ซูมนิดนึงสิครับ I seek I seek answer to life big question นะครับผม ฉันตามหาคำตอบให้กับชีวิตของฉันนะครับ The Vision Quest นะครับ The Vision Quest นะครับ Willing venturing into the wilderness to be tested and transform communicating communing นะครับ with the elemental wisdom of the อะไรเออ nature นะครับ แค่นี้เองคำตอบก็คือก็แปดถ้วยนั่นแหละครับ ตามหาคำตอบที่ดีที่สุดสำหรับชีวิตที่ยิ่งใหญ่ของคุณนะครับ เพราะนั้นเนี่ยก็คือคือใช้ Waite Rider นั่นแหละนะครับ เพราะนั้นบางทีเรารู้จักความหมายของ Waite Rider แล้วเราไม่จำเป็นต้องเราก็ไม่ต้องดูก็ได้ แต่ถ้าสมมติเราอยากจะรู้ว่าเฮ้ยมันจริง ๆ มันแปลว่าอะไร เราก็เข้าไปดูในคู่มือนะครับ เพื่อที่จะให้กระจ่างขึ้นนะครับ Temperance ความอดทนเนาะไพ่ Temperance ถือถ้วยถือถ้วยสองใบเทน้ำอะไรประมาณนี้คือผมมองว่าภาพเขาดูฉูดฉาดดูสวยดูเปรี้ยวเยี่ยวราดดีนะครับ แต่พอเอามาทำนายปุ๊บเนี่ยบางทีมันดู โลกเป็นไหมอะไรเงี้ยเนาะ อะไรก็ว่าไปนะครับ แต่แต่ก็อาจจะชอบก็ได้อย่าง Strength อ่ะเนาะสิงโตสองตัวเออคือถ้าไม่ดูอะไรเลยเราดูภาพรวมใหญ่ๆนะครับ ถ้าเราคิดว่าไพ่ชุดนี้คือโอ้โหมันมีสิ่งรบกวนสายตาคุณเยอะ อ่านะเรียกว่าสิ่งรบกวนสายตาคุณเยอะก็แล้วกันนะครับ คุณก็ดูภาพใหญ่ก่อน ดูภาพใหญ่ๆก่อนอ่ะดูไกลๆดูภาพใหญ่ พอดูภาพใหญ่ปุ๊บ Strength รู้ละคนกับนางนางผู้หญิงกับคนสิงโต เสร็จแล้วเราเราก็ค่อยๆซูมเข้าไปหาในตัวเขาสิว่ามันมีอะไรบ้างอะไรประมาณนี้นะครับ อะไรที่แบบทำไมถึงแบบโอ้โหสร้างแบบว่า ซ้ำซ้อนไปซ้อนมาประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือ ก็คงจะเป็นแนวร็อกจริงๆอ่ะเนาะประมาณนั้นนะนะครับ นะครับ King Pin of Swords นะครับ วันนี้ให้ดูไพ่ซึ่งผมเอง <laughs> ยังไม่เคยเห็นไพ่ทั้งชุดนะครับ การที่ได้มาทำรีวิวก็ก็เป็นโอกาสที่ได้ดูไพ่ทั้งชุดเหมือนกัน เพราะว่าเท่าที่สะสมมาส่วนใหญ่ผมซื้อมาผมเปิดเลย ผมไม่ค่อยอ่านคู่มือนะครับ แล้วก็สื่อสารกับเขาโอเคอยู่นะ แต่พอได้มาทำรีวิวแต่ละชุดแต่ละชุดก็คือได้ได้เห็นหน้าไพ่ทั้งหมดเลยนะครับ โอ้ Tower สวยนะ ก็สวยนะ คือคือถามว่ารูปภาพเขาผมว่าสวยนะ แต่พอเอามาทำนายปุ๊บเนี่ยอย่างที่ผมบอกว่าบางทีเนี่ยหนึ่งให้เราดู main main ใหญ่ก่อน ดูภาพรวมก่อนนะครับ อย่างภาพเนี้ยเนาะสี่ word นะครับสี่ sword นะครับสี่ sword นะครับผมก็คือสี่ดาบสี่ดาบฟื้นจากความตายหรือการพักผ่อน ส่วนใหญ่เราก็บอกว่าโอ้โหเราก็ต้องแบบมองไปไกลๆดูภาพใหญ่ของเขาก่อน คือผู้หญิงนั่งสมาธิอยู่ใช่ไหมครับ ประมาณนี้แล้วเราค่อยมาดู element ที่เหลืออยู่ว่าตรงกลางอกมันคืออะไร อะไรเงี้ยตรงเนี้ยคืออะไรตรงหน้าท้องเขาคืออะไรนะครับ แล้วตัวอักษรพวกนี้คืออะไร คือมัน รายละเอียดมันเยอะนะครับ Two of Cups นี่ Two of Cups ถ้าแบบเราดูเห็นไหมคนสองคนนั่งเล่นจำจี้กันอยู่นะครับนี่คนหนึ่งนี่คนหนึ่งนั่งแบบว่า ตบบนตบล่างนางเงือกน้อยอะไรประมาณนี้นะครับ เนาะเสร็จแล้วเราก็ค่อยไปดูในนี้คือเครื่องหมายของอะไร Hermit หรือเปล่า ประมาณนี้นะครับเพราะนั้นมันมีอะไรที่แบบซ่อนอยู่ในนี้เยอะการทำสีสันถามว่าสไตล์สีสันสวยไหมสวยนะคือดูฉูดฉาดดูแรงมากนะครับดูแบบว่าโอ้โหสีเขาบาดตาบาดใจนะครับสะเทือนขวัญประมาณนี้นะครับ แต่ element ของเขาอาจจะแบบว่าดูแล้วแบบว่า เออมันก็เหมาะเหมาะเหมาะสมกับที่เขาทำมาเพื่อไอดอลของเขาโดยเฉพาะนั่นแหละ นะครับ ประมาณนั้นเลยนะครับเพราะว่าถ้าคุณเคยดู น่าจะเป็นศิลปินแนวล็อกถ้าคุณเคยดูของอะไรนะ ที่ออกมาเป็นหนังอะนะครับแล้วก็มีติดปีกด้วยนะครับมีปีกมีแบบว่าขนนกสีส้มอะไรอย่างเงี้ยนะนะครับอ่านะครับที่เป็นนั่นแหละครับ เนาะ ออกมาสองเรื่องละภาพยนตร์หนังนะครับถ้าดูในของปีที่แล้วเราจะเห็นภาพยนตร์ที่แบบว่าเอา อะไรนะอัตชีวประวัติของศิลปินนะครับจอห์นเลนนอนปะไม่ใช่เออจอห์นเลนนอนและอีกอันหนึ่งก็ควีนนะครับ ประมาณนี้นะครับ ผมว่าใช้ได้อยู่นะ สวยอยู่นะครับถ้าใครชอบศิลปะแนวนี้นะครับแต่เพียงแต่ว่าการอ่านเนี่ยเราก็อาจจะต้องแบบว่าดูภาพใหญ่ก่อน แล้วค่อย ค่อยๆมองไปที่ element เพื่อที่จะ ทำนายเพิ่มนะครับมีคำถามถามเข้ามาได้สำหรับไพ่ชุดนี้ครับชุด The Starman David D. Angel นะครับ สวยนะโดยโดยรวมคือสวยแต่ โดยการทำนายคืออาจจะดูเยอะนะครับชอบไม่ชอบแล้วแต่คอมเมนต์กันเข้ามาว่าเห็นภาพแล้วรู้สึกยังไงนะครับสวัสดีครับ